เบิดล่ะ
มามื้อนี้กากราบทักทายสบายดีพี่น้องเวิร์ดสกูสคนเนาะมื้อนี้กาพ่อกับแม่น้องโซคือเก่าพี่น้องเอ้ยกาเวลาเก่าเวลาเริ่มก็คือเวลาตอนแดงๆมื้อนี้กาแม่น้องโซกับพ่อน้องโซกามาออกสวนพี่น้องเอ้ยมาเก็บกาแฟซั่นดอกอือเพราะว่าอันมาซ้ำกาแฟซอยหญ้ามื้อนี้นะแม่น้องโซกาหลังจากเก็บกาแฟแล้วล่ะแกะจังสิแวอันพ่อน้องโซว่าสิแวพาเก็บขี้เหล็กซั่นดอกแต่บ่ฮู้ว่าสิมีบ่นะแต่ว่ามามื้อนี้กามาหลายคนเติบพี่น้องเอ้ยหญ้าแม่น้องโซเราก็มาแล้วก็น้องสาวก็มาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซกะกราบขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้ตลอดมากะ กราบขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกะพาไปเก็บกาแฟก่อนพี่น้องเอ้ยพาแล้ว ส่วนพ่อน้องโซกะเตรียมการสิเก็บกาแฟเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กะเคียงเคียนเองซะดอก
พาพี่พาน้องมาเก็บกาแฟคือเก่าพี่น้อง
ส่วนน้องโซกะมานำพี่น้องเอ้ยมาเล่นอยู่ป่ากาแฟพุ่น เล่นกับอาแม่น้องโซ จะเฮ็ดหยังลูก โอ้ยหัวพี่น้องเอ้ยจะสบายดีปลาลุงหรือยังไม่เว้า ฮึ จอมเขินพี่น้องเอ้ยอื้อ มากเพิ่นเขินผู้สักกะมอมแมมเงยหน้าขึ้นมาเบิ่งให้ปลาลุงมึงแน่ปาดความมอมพี่น้องเอ้ยสำบายดีแนวใดสำบายดีแม่เว้าฮึ เขินเลยพี่น้องเอ้ยไปนะพุ่น
ดกขนาดพี่น้องกก
กาแฟกะลูกลูกพี่น้องเอ้ยพวกนี้แต่ว่างวนจะสุกหลายเลย นี่พอดีแม่น้องโซเก็บอันซอยหญ้าแล้วก็จะได้ลงมือพี่น้องเอ้ยกะประมาณวันที่เช้าปลายกว่าๆนี่แหละแม่น้องโซจึงจะได้มือ กะประมาณอันวันที่เช้าห้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซจะลงมือเพราะว่าอันทางเอื้อยสาวแม่น้องโซเพิ่นจะลงมาว่าซั่นนะเพราะว่าเอื้อยอันบ่แม่นแม่น้องกิบแล้วก็บ่แม่นแม่สิวิไลใดอันเอื้อยอันผู้ที่ว่าเราอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะมาปาดสะอ่อนกะเพพี่น้องเอ้ยพวกนี้ปิดเป้าปิดเป้าปุ๊ ปิดแต่แซ่บคักน้องโซกนี่เราปิดแล้วก็กิน แต่ว่าคันกินหลายก็บ่ได้ได้เมาเลย นี่ ในมันสุกๆกันบ่ ปุ๊ สวนน้องโซกะดินพี่น้องเอ้ยขนาดมาสวนก็บ่ค่อยโซดินก็คือที่เห็นนี่แหละ สภาพเพื่อออกตั้งแต่สวนกะ เบิ่งบ่ได้ ดินขี้ดินซั่นดอก มาให้มาพูพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจะไดเนาะ นี่ เมื่อคืนนี่ก็โทรถามยายเพิ่น โทรถามยายเพิ่นยายเพิ่นกะเริ่มจะไข้แน่เพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยน เพิ่นว่าเพิ่นไข้แน่แล้วอีกบ่โดนแม่น้องโซกะจะได้ลงเมื่อแล้วน้องโซกะจะได้ลงเมื่อแล้วคือกัน ผู้ดินขี้ดิน มอมมอมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องโซไปหาเก็บกาแฟก่อน อากาศกะยามมื้อแลงมาก็ลมลมพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเลยสนุก ง่ายก็บ่สำบายอยู่บ้านโทรมาสนุกแต่ว่าตอนนี้ก็ไข้แน่แหละเพิ่นว่า แม่น้องโซโทรหาเพิ่นอยู่ซุมื้อ ส่วนน้องสาวแล้วก็เก็บอยู่ทางพี่พี่น้องเอ้ย กาแฟก็ถือว่าโลกเลยมาสวนหญ้าก็ได้ แต่ว่างวดที่สองนี่จะสุกหลายแต่ว่าถ้าว่าเป็นงวดสามก็ บางสวนก็จะได้ฮู้พี่น้องเอ้ยบางสวนก็ยังหลายอยู่ ราคาก็แพงแพงได้ ราคาก็โลนึงอันสิบเจ็ดพันพุ่นเป็นเงินไทยเฮาก็ บ่แม่นยี่สิบบาทพุ่นบ่ ยี่สิบกว่าบาทบ่ยี่สิบบาทบ่กว่าได้พี่น้องเอ้ย อือ แต่ว่าสวนตอนนึงได้ บ่ต่ำกว่าห้าหกต้นบ่ต่ำกว่าอันห้าหกสิบหรือว่าเจ็ดสิบล้านเป็นเงินกีบว่าซั่นซะ
ที่จะดกขนาดกกนี่
มันเล็ดบ่ตายแล้วมันหิวป่ะ มันเล็ดบ่ตายแล้วมันหิว
โชคใช้เว้ยมาโชคเว้ย มาโชค ใช้ บ่นะจะเก็บงานข่อยนะ
เนี่ยมือเอกมันหก
แซ่บ
เก็บมาใส่ แม่เนี่ยมือเฮาได้เท่าใครเหรอ
หลังมือ
หืมเขาลืมอยู่อะไรไปเปลี่ยนพอดีมันห่อนห่อนแล้วเขาก็เรียกวับหรอ แม่จะตายแม่ก็ยังตั้ง
เนาะหาแล้วเนาะ ไม่จะได้บ่รสชาติ
แซ่บคือเก่าแล้ว
อ๋อตัวกกตัวนี้พวกนี้พี่น้อง ความโลกสนุก แต่ว่าขั้นปลาอันกกโลกสำนี้เขาก็จะได้ไว้เลย มันสุกหลายเลยเขาจะปิดเอาตัวมันสุกตัวใดมันดีเขาก็ปลาปลาใหม่งวดใหม่เขาเก็บงวดใหม่ เสียงน้องโศกเล่นอยู่พวก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่
ส่วนน้องโซกะ กินกล้วยพี่น้องเอ้ยจะกินหยังลูก
บัว
กล้วย ตอนนี้ก็ได้เลิกจากการเก็บกาแฟเลยพี่น้องเอ้ยออกมาเลยโตกะสิได้เมื่อก่อน เมื่อว่าอันสิไปแวะเอาเบิ่งผักขี้เหล็กพอได้ออมมือแดงจะดอก ปุ๊น้องโซก็อยู่ปุ๊ ตอนนี้กาแม่น้องโซมาฮอดโกขี้เหล็กเลยพี่น้องเอ้ยปุ๊พอน้องโซแล้วปีนขึ้นเอาอ้าอยู่สูงอดีได้แต่ว่าเขาจะตัดลงพี่น้องเอ้ยมันโป่งหมดที่ปุ๊มีแต่ยองงามๆ เดี๋ยวพอน้องโซเราเก็บเด็ดเอาแต่ว่าล้นอะไรบ่ได้กินออมขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยไล่หนังใส่หรือบ่กะ
เด็ดเอาเนาะ
ใส่กระดูกหมูปลาตัว ขึ้นมาแล้วก็คืออยากบาดนี้เนาะ หากซะว่าอันอ้อมขี้เด็กกับอ้อมบอนนี่เขาถามว่ามักตัวใดแม่น้องโซกมักอ้อมบอนเด้บ่ค่อยมักขี้เด็กปานใด
กูหับเด้อ ปลามีเกียงใหญ่ ยันตกกอดกูมาอีก
พอน้องโซกกินอาหารชั้นสูงได้มื้อนี้
จากสูงบ่สูงอยู่ปลาย อ้าว
แม่น้องโซกบ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ยป้าแต่พ่อน้องโซกเพิ่นขึ้น ข่อยทาหับอยู่ลุ่มพี่เพราะว่าขึ้นบ่ได้กกมันสูงแฮงเลยเพราะว่าเขาจะตัดลงแล้วมันโป่งป้าตุงามบ่ดีบุ มาพ่อน้องโซก
เดี๋ยวก่อน ตั้งรักก่อน
ยอดอ่อนๆหนึงพี่น้องเอ้ยออมแซ่บๆโดยบ่แดงนี่ ป้าโตอยู่สูงแฮงพี่น้องเอ้ยผู้ พ่อน้องโซกแล้วปีนข่อยละเสียวเด้
อาหารสั่นสูงครับ
อาหารสั่นสูงพ่อน้องโซกแล้ววะ จับมันมันเด้อพ่อน้องโซกเจ้า พ่อน้องโซกเราลงมาเลย
โอ้ย
ส่งลายมานเพิ่นพี่น้อง มักแต่แต่กับส่งลายมานซะดอก ไปทางไหนก็มาน
มันเบิดปี
ขึ้นกกขี้เด็กก็มานกกขี้เด็กซะดอก มาคอยเด้อ
อู้ย อีพาอีพา
ป้าต้องมีแต่หยอดอ่อนๆนะนี่พ่อน้องโซก แข็งแซ่บๆบ่แรง นี่
เบิดล่ะ
ส่วนขี้เหล็กกาเก็บมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยป้าต้องมีแต่อ่อนๆได้บ่เนี่ยเดี๋ยวมันโซกอัน ไปเด็ดแล้วก็ต้มก่อน แม่น้องโซกเอาผักขี้เหล็กออกก่อน ป้าดผักขี้เหล็กเบิ่งนี่ มีแต่หยอดอ่อนๆพุ แกงคือสิแซ่บค่ะ พุหลายเติบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันโซกอันปิดเอาไปต้มก่อน ปลาตกมานี่มีแต่หยอดอ่อนๆนี่ใบก็อ่อนๆนึง โอ้ แนวขูดเอาไว้อ่อนมัน อ้อมอัน สีคมๆจักหน่อย ป้าดพอเรื่องขึ้นอ้อมขี้เด็กนี่คือเห็นตาพี่น้องเอ้ยตาอยู่บ้านเรามากมากเลยอ้อมขี้เด็ก เรามากินคมเลยบ้านเป็นลมคมเป็นยาแล้วว่ะ แม่น้องโซก็มักอยู่แต่บ่ปานใด ส่วนขี้เด็กกะแม่น้องโซกะ พูดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยผู้มีแต่ยอดงามๆเลยเดี๋ยวเฮาล้างก่อน อ่าตัว อุ้ย น้ำกระบัดออกบ่ออกเหรอ มันบอกคือน้ำไหลน้ำโปมมาพี่น้องเอ้ยเสียบไฟฟ้าสะจวดแต่ว่าอันนี้น้ำลงมาแต่ฟูเสร็จออกบัดออกก็บ่ออกเลย ปาตะ เดี๋ยวล้างก่อนพี่น้องเอ้ยถึงสิเอาลงมาแต่ต้นไม้ก็ต้องล้าง อือเพื่อความสะอาดซะดอก ล้างแล้วก็สิเอาไปต้มปาดมีแต่ยอดอดีดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ยออมอุตัวโลใส่ใส่อันน้ำกะทิจักหน่อยแม่น้องโซกไล่หนังมามื้อนี้จะหนังสามเส้น สิอ้อมใส่หนังพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ผักขาสีหอมๆโอ้ยบอกมาแล้วก็คิดอยากฟ้าวเฮ็ดก่อน เดี๋ยวค้างไว้ก่อน ในระหว่างทาอัน ขี้เหล็กอันเปื่อยแม่น้องโซกจะเอาหนังมาจี้ไว้ก่อน เดี๋ยวแม่น้องโซกสิไปจี้หนังไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยได้หนังมาเส้นบักใหญ่หนึงนี่ปานหนังควายบ่นี่นี่คือสิแม่นหนังควายพี่น้องเอ้ยเบิ่งคน จี้คือสิแซ่บสนุกคือสินัวซาลมเบิ่งสนุก <laughs> แม่น้องโซกลมเบิ่งก่อนเลยพี่น้องเอ้ยคือสินัวข่อยว่าเออเดี๋ยวข่อยไปจี้ก่อน เดี๋ยวจี้หนังก่อนพี่น้องเอ้ยปาดหนังกับเส้นความใหญ่เลย หมอขี้เด็กกับพดดวงๆอยู่คือสิน้ำบกแน่แหละพอดีแหละจี้หนังแหละแม่น้องโซกจังสิทำการอ้อม หนังกระทับเรียบร้อยเดี๋ยวนี้แม่น้องโซกปรุง หม้อขี้เหล็กไปอ้อมก่อนบัดนี้ เดี๋ยวตำข้าวเบื่อก่อน เดี๋ยวเอาขี้เหล็กตำใส่กัน ตำก็บ่ได้ตำแหลกปานใดพี่น้องเอ้ยเอาส่ำหนึ่งซะดอกส่ำว่าอันซุมกลางๆมันนี่นะซุมๆกลางๆอันนี้มันอันนั้น คันเราสิบ่ตำก็สิแกงเลยก็สิบ่ได้พี่น้องมันบ่คือบอนเด้ ตำเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยขี้เหล็กก็ดิ ตำใส่กันกับพริกเรียบร้อย เดี๋ยวแม่น้องโซเอาน้ำใส่จักหน่อย หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำกะทิบัดนี้ ใส่สีมันๆจะหน่อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่หนัง ไล่หนังมาพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวปรุงก่อน ใส่เป็นนัว เป็นนัวแล้วก็เกลือ ตามด้วยน้ำปลาแดกจะหน่อย นี่ สีสัน นี่ เดี๋ยวค้างไฟก่อน เดี๋ยวระวังถามันโพดจังเอาผักขาใส่แบบนี้ เดี๋ยวผักขาใส่ก่อน อุ้ยผักขาใส่แล้วหอมทวนๆบาด เดี๋ยวจังหน่อยจะซีม เดี๋ยวซีมก่อน อ้าตุกหอม อืม เยี่ยมแต่ว่าขั้นตอนมีมีไข่มดแดงใส่คือสิคักกว่านี้พี่น้องเอ้ย อืมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจังหาให้มันเตรียมพร้อม เดี๋ยวตักก่อน นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโซกมื้อนี้ก็ได้อัน อ้อมขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยใส่หนังซะดอกอืมแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นกระปุ่นทั้งยาแม่น้องโซกเราเอามาซะเราซื้อว่าซั่นซะเนาะเราคิดอยากเรามักกินพี่น้องเอ้ยนี่ส่วนตัวนี้เป็นอ้อมขี้เหล็กปาดตอนหนังพี่น้องเอ้ยถ้าสิได้บ่มีไข่มดแดงใส่คือแม่น้องโซกว่าก็แต่ใส่เครื่องครบนี่โอ้ยสุดยอดโอเคบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย มากินข้าวแดงนำกันเอ้ย ปาดโต อื้อหือ มาเสียของผมจังหน่อย ตอนหนัง อือหือ เป็นไรเพื่อนโซ
ครับ
เสียเพื่อนว่า
เย้ ร่างกูเอา บ่วงจะบ่ได้เอาโสด
ในตอนนี้กาแม่น้องโซ่ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกาคลิปนี้สิได้ขอปิดใบเพียงคนสำนีเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่ แต่ว่าผู้ใดที่ว่าก็มาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไปช่องของแม่น้องโซ่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการได้คลิปต่อไป แต่ว่าผู้ใดว่าอยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซ่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามฝากไปช่องของแม่น้องโซ่นี่เด้อพี่น้องเด้อ